หมาทะเลสปีชีส์ใหม่
อ่ะค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณเนยคะ
อยู่ที่เกาะเรเปะ
เหมือนมันกลัว
แล้วเราจะทำอะไรกันนะคะเนี่ย
วันนี้นะคะเราจะมาดำน้ำนะคะ snorkeling ค่ะ มีท่ามีท่า เดี๋ยววันนี้ขอพบกับแขกรับเชิญพิเศษนะคะ
เดี๋ยว เป็นคุณครูของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ชื่ออะไรคะ
เหมือน
อ๋อไม่ทราบว่าวันนี้บทเรียนที่จะสอนนักเรียนนี่เป็นอะไรบ้างคะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะจะพบกับ
ผู้ร่วมทริป
นักเรียนท่านหนึ่งค่ะของคอร์สนี้ นกลิง
นกลิงพร้อมให้บริการค่ะ
อ้าวบลลิงเขาไม่รอแล้วว่า
ของเราเครื่องยังไม่ออกนะคะต้องรอสักครู่ค่ะ
อ๋อ Boarding time กี่โมงอะคะ
ประมาณไม่เกิน9 โมงอะค่ะ
เกิน9 โมงตอนนี้เรารอผู้โดยสารท่านอื่น
ตอนนี้เรารอหนุ่มๆอยู่ค่ะ
คาดว่าคงกำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
คาดว่ากำลังแต่งตัวอยู่ค่ะ
แต่งตัว
ทำสวยนะคะ
แต่งหน้าทาปาก
ทาปาก
เขียนคิ้ว
ใช่ค่ะ มีเด็กน่ารัก
แต่เดี๋ยววันนี้ไหนไหนสาธิตวิธีสอนใส่เสื้อชูชีพที่ถูกต้องหน่อยสิคะ
Attention please Attention please
ร้อน ค่ะ เห็นเหงื่อไหมคะรอสักครู่นะคะ
อ้าวเป็น ลูกเรือ
ลูกเรือยังมาไม่ครบเลยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ แอร์โฮสเตสนกลิงต้องสาธิตวิธีการ
อันนี้ water หรือเปล่า
ใช้
water hostess
<laughs> ใช้ ต้องสอนการใช้ อุปกรณ์
เดี๋ยวเพื่อนๆมานกลิงทำให้ดูค่ะ
ฉุกเฉินนะคะ นกลิง
นกลิงแตก
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆนิดนึงนะคะสาวๆทั้งสาม
เอ้ย นี่แพนไปดูเด็กน่ารักเลยน่ารัก
ไม่เอาบ้านเหรอ เพราะว่าเอา
ใส่ชุดใส่ชุด